สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่ง ที่ผมได้ทำคลิปบันทึก ไว้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือวันนี้นะครับ ก็เป็นการมาติดตามผล เกี่ยวกับการรักษาต้นทุเรียน ที่มีอาการป่วยต้นนี้นะครับ เพื่อนๆที่ได้ติดตามผลการรักษา ก็คงอยากจะรู้ผล ก็อยากจะติดตามผล ว่าการรักษา มาถึงขั้นไหน ระดับไหนแล้วนะครับ ส่วนอาการป่วยนะครับ ก็ได้ทำ ทำคลิปบันทึกไว้อยู่นะครับ อาการป่วยแล้วก็วิธีการรักษา ใบชุดนี้ก็เป็นใบชุดที่สาม หลังจากที่รักษามานะครับ วันเริ่มรักษาก็วันที่สิบห้าเมษายน วันนี้ก็ วันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายน เมษาก็พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา ก็น่าจะประมาณห้าเดือนนะครับ นี่แหละครับ ที่รักษามาห้าเดือนประมาณนี้ ระบบรากมีปัญหาลำต้นเปื่อยกิ่งแห้ง ใบร่วงนะครับช่วงหน้าร้อน ดูใบนะครับใบชุดที่สาม ค่อนข้างที่จะมีความสมบูรณ์พอสมควรนะครับ ใบที่ เป็นใบที่ใหญ่แล้วก็เป็นใบที่โต ใบที่มีความสะอาดดีนะครับ ตอนนี้ก็ ปล่อยนะครับ ปล่อยให้ใบออกมา จะออกมาเยอะก็ออกมานะครับ ก็ไม่ได้ไปทำอะไรนะครับ ไม่มีการตัดแต่งกิ่ง ใดๆทั้งสิ้น เลี้ยงใบอย่างเดียว ส่วนในเรื่องของ อที่เพื่อนๆนะครับ ที่คอมเมนต์สอบถาม ว่าการรักษาระบบรากรากฝอย ที่โดนทำลาย นะครับ รากฝอยแห้งแล้วก็มีอาการเปื่อย แล้วก็มีเชื้อราเข้า เข้าที่ลำต้นลำต้นเปื่อยเข้าที่กิ่ง แล้วก็ใบร่วง เกี่ยวกับการรักษานะครับ ที่ได้สอบถามผมมานะครับว่า ระหว่างอินทรีย์กับเคมี ที่ผมนำมาใช้ร่วมกันนะครับ มันจะมีปัญหากันไหมนะครับ ที่ผมทำคลิปไปนะครับ ผมใช้แบบเป็นชั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไตรโคเดอร์มาหรือว่า ผงเมทา แล้วก็จะเป็นฮิวมิกนะครับ ที่ผมได้ใช้สลับกันทำ ก็ทำเว้นระยะ เว้นระยะวันนะครับ แล้วก็ ผมก็ใช้แบบทำเป็นชั้นนะครับ อย่างชั้นในเนี่ยผมใช้เป็นไตรโคเดอร์มามานะครับ ชั้นนอกก็จะเป็นผงเมทา ที่ผสมใส่บัวนะครับ ใส่น้ำแล้วก็ลดให้ จากนั้นก็เว้นระยะมานะครับ เว้นระยะมาระยะหนึ่ง ก็มาใช้เฉพาะไตรโคเดอร์มาทั้งโคก แล้วก็เว้นระยะไปอีก ก็มาใช้ผงเมทา ใช้ทั้งโคกเหมือนกัน ส่วนฮิวมิก ผมก็ใช้ร่วมกับไตรโคเดอร์มานะครับฮิวมิก ใช้ได้นะครับ ลดเลยนะครับ อาจจะลด ไตรโคเดอร์มาก่อน แล้วก็มาลดฮิวมิก ก็ กำลัง กำลัง ไปได้ดีนะครับ วันนี้ก็อากาศ ก็มีแดดมีครึ้ม ก็ภาวนานะครับให้มีแดดเยอะๆเพราะว่า เราเจอพายุนะครับพายุ ฝนตกทั้งวันทั้งคืน อพอพอฝนตก อากาศชื้น อพอตอนเช้ามีแสงแดด ทุเรียนก็จะสดชื่นนะครับสดชื่น ก็ภาวนานะครับวันนี้ให้แดดทั้งวัน อาจจะตกก็ไปตกวันพรุ่งนี้ก็ได้นะครับ แต่ก็ น่าจะมาอีกนะครับเนี่ย <laughs> น่าจะมาอีก ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ได้ติดตามผลการรักษานะครับ ก็สามารถกลับไปดูคลิปได้นะครับ ในเรื่องของการรักษา มันก็เป็นวิธีการอีกวิธีการหนึ่งที่ผมได้รักษามานะครับ สำหรับสวนที่มีปัญหาเช่นกัน กับทุเรียนแบบนี้นะครับทุเรียนที่มีปัญหาแบบนี้ ก็อาจจะมีวิธีการรักษาที่แตกต่างกันออกไป แต่ผมจะใช้วิธีนี้นะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ได้เข้ามาติดตามแล้วก็รับชม เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ